วันนี้เราเห็นพรรคของพีรพันธ์บอกมติของพรรคออกไปแล้วนะครับแต่จู่ๆพีรพันธ์ก็เอากลับมานะได้พอได้โควต้าร่วม ได้ผลประโยชน์อ๋ออย่าไปกับทักษิณต่อไปดีแล้วฮะ ผมว่าดีละ ประชาชนได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้น การที่ประชาชนได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นเนี่ยนะครับแน่นอนฮะพอเกิดการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือว่า มันมีความชอบธรรมสู่การเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้อง กับเรื่องของการเมืองที่กำลังร้อนๆตอนนี้นะฮะรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็ดิ้นมนูติดจันฮะปรับคำตรี นะครับพีรพันธ์นะฮะสาลีรัฐวิภาคก็กลับ ไปร่วม กับทางอุ๊งอิ๊งอีกรอบหนึ่งซึ่งการร่วมกับอุ๊งอิ๊งรอบนี้นะครับมีนัยยะสำคัญคือได้โควต้าเพิ่มไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ ไม่ว่าจะเป็นพรรคชาติไทยพัฒนาด้วย
นายกรัฐมนตรีประเทศไทย นะครับ ถ้าเด็กเนี่ยนะครับยังไม่บรรลุนิติภาวะอายุเนี่ยนะครับยังไม่ถึง18ไม่เกินหรือว่ายังไม่ถึง20เราก็พออธิบายได้ตำแหน่งนายกอายุ35ปีขึ้นไปนะครับถ้ายังเป็นลูกแห่เนี่ยยังมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอย่าอธิบายให้มันดูทุเรศมากกว่านี้
พี่ตู่คะถ้าการเมืองยังเป็นแบบนี้พรรคร่วมยังเป็นแบบนี้เรามีโอกาสที่จะเห็น นายกรัฐมนตรีจากพรรคร่วมอื่นไหมคะ
ผมเชื่อว่านี่ครับไม่เกิน2 พุธที่ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับก็คงจะรับเรื่องที่วุฒิสภาผ่านประธานวุฒินะครับ และผมก็คาดการณ์ว่า นะครับโดยความคาดการณ์ข้อเท็จจริงยังไงไม่ทราบน่าจะถูกสั่งยุติการปฏิบัติในหน้าที่นายกนะครับ
ให้รักษาแทนรักษาการแทน
ไม่เกิน2 พุธผมเข้าใจอย่างนั้น
อ่ะถ้าอย่างนี้มันก็จะมีแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเหลืออยู่หนึ่งคน
ไม่ใช่เขาทำหน้าที่รักษาการในช่วงที่รอ
ใช่ใช่แต่ว่ามันจะขนาดหนักไปซ้ำรอยคุณเศรษฐาเลยหรือเปล่า
ก็ผมว่าเรื่องนี้หนักกว่าคุณเศรษฐาเยอะ ไอ้เรื่องนี้ก็ทำโดยตัวเองนะ ไอ้เรื่องของคุณเศรษฐาเป็นความผิดของคนอื่น
มันจะมีส้มหล่นไปถึงพรรคร่วมที่2ที่3นะสำหรับแคนดิเดตที่มีอยู่ใน
คือผมว่านี่นะครับ คือไอ้พวกประเภทรอส้มหล่น เดี๋ยวจะเจอไอ้ทุเรียนหล่น
ยังไงคะทุเรียนหล่น
คือหมายความว่านี่นะครับก็คือนั่งรอไปเรื่อยไง ไม่ร่วมในการออกแรงในการต่อสู้เรื่องชาติบ้านเมืองแต่ละส่วน คือคิดในเรื่องตำแหน่ง บ้านเมืองเสียหายยังไงคุณไม่คิดเลย
อืม
นะ ประเทศไทยณขนาดนี้เนี่ย ไม่ใช่ประเทศไทยณขนาดนั้น เพราะว่าการสั่งเตรียมการ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยรัฐบาล ได้พยายามงัดข้อกฎหมายทุกชนิด ที่มาเล่นงานการชุมนุมเพื่อแสดงความรักชาติบ้านเมือง พี่น้องประชาชนชาวไทยจะได้แลเห็นว่า รองนายกรัฐมนตรี นายพลฮุนมานีของกัมพูชา เป็นผู้นำในการชุมนุม โดยมีประชาชนกัมพูชา 150,000 คน เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติกัมพูชา มาบัดนี้ คณะ รวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย เราเมื่อเห็นว่า ประเทศของเรานั้น ปัญหาเรื่อง ที่จะนำไปสู่การเสียดินแดน มาจากรัฐบาล การเจรจา ระหว่างนายกรัฐมนตรีไทย กับ ประธานวุฒิสภาของกัมพูชาซึ่งเป็นผู้มีอำนาจตัวจริงของกัมพูชานั้น ได้แสดงให้เห็นว่า เรามิอาจที่จะไว้วางใจ ให้เขาได้ทำหน้าที่ได้ต่อไป หลักใหญ่ใจความก็คือว่าที่พวกกับผมทุกคนได้มาเริ่มต้นกันนะครับ เพื่อบอกกับพี่น้องประชาชนคนไทยว่า เราไม่ควรอับอาย คนกัมพูชาในเรื่องความรักชาติ หลายคนเนี่ยนะครับได้ตั้งคำถาม ว่าแล้วคนจะออกมาไหม ในยุคโซเชียลมีเดีย ผมเรียนไปยังพี่น้องประชาชนทั้งแผ่นดินว่า คนกัมพูชา เขาก็อยู่ในยุคโซเชียลมีเดีย แต่เรื่องความรักชาติบ้านเมือง เขามีประชาชนเพียงแค่17 ล้าน เขาออกมาสำแดงพลัง ถึง 150,000 คน ประเทศไทยของเราซึ่งเป็นชาติเอกราชชาติเดียวในภูมิภาคนี้ เราจะสำแดงพลังกันได้กี่คน จะไปอับอายขายขี้หน้าคนกัมพูชาหรือไม่พี่น้องประชาชนคนไทยก็คิดกันเอง และเรียนย้ำกันอีกครั้งหนึ่งที่พยายามจะปั่นก็คือว่าการมาปกป้องอธิปไตยของชาติ ไม่ใช่เป็นการเรียกร้องให้มีการรัฐประหาร ไอ้ที่พยายามปั่นไม่ให้ประชาชนกันออกกันมานั้น ไม่ว่าคนนะครับจะหน้าใหม่หน้าเดิม เพราะนี่นะครับ ต้องบอกว่าในครั้งแรกในการเรียกร้องในการปกป้องอธิปไตย คนหน้าใหม่เนี่ยนะครับคนรุ่นใหม่ในพศนั้น เขาได้มาทำหน้าที่ แต่สิ่งที่รัฐบาลไทยเวลานี้เนี่ยครับ นอกจากไม่สนับสนุนยังขัดขวาง พยายามยัดเยียดใส่ร้าย อ้างว่าใครอยู่เบื้องหลังกันบ้าง ไอ้พวกที่ชุมนุมหน้าเดิมๆต้องไม่ลืมว่าประเทศนี้ก็เป็นประเทศเดิม ปัญหาของชาติทักษิณก็หน้าเดิมเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามาชุมนุมปกป้องอธิปไตยต้องไปทำศัลยกรรมใหม่กันทุกคนหรือยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าคนจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่า ถ้าเนี่ยนะครับไม่ปกป้องชาติ รุ่นไหนมันก็อยู่ในแผ่นดินนี้ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญพี่น้องประชาชน ทั้งแผ่นดินนะครับเบื้องต้นก่อน ถ้าพี่น้องมากันได้ ให้มารวมตัวที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั้นมันก็บอกความหมายชัดเจนกันอยู่แล้ว
ปรากฏการณ์ครั้งนี้ที่เราจะจัดชุมนุมนะครับ เราจะทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อทำให้เป็นการรวมพลัง คนไทยทั้งหมด ในการสำแดง ความรู้สึกรักชาติรักแผ่นดินด้วยกันที่อนุสาวรีย์แห่งนี้ที่มีผู้เสียชีวิต ในการปกปักรักษาแผ่นดินและได้รับชัยชนะในศึกสงคราม ด้วยเหตุผลนี้นะครับผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนว่าขณะนี้ มีขบวนการ เตะตัดขาภาคประชาชนที่จะแสดงความรักชาติรักแผ่นดินให้เหนือกว่ากัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นความคิดในการดำเนินคดีความกับแกนนำทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความคิดในการดำเนินข้อหา ผิดกฎหมายจราจรให้เหนือกว่าการสำแดง ความรักชาติของประเทศนี้ การแสดงในเรื่องความรักชาตินั้นย่อมอยู่เหนือกฎหมายที่เป็นเรื่องไร้สาระในการกระทำของภาคประชาชน แน่นอนว่าตอนนี้ทั้งมีพรบการจราจรทั้งมีเรื่องการดำเนินการในการที่จะให้เรานั้นเดือดร้อน จาก การไม่อนุญาตจากสถานพยาบาลต่างๆเป็นต้นนะครับทั้งหมดเนี่ยเรารับทราบข้อมูลทั้งหมด และจะแสดงให้เห็นว่า ความรักชาติเนี่ยถูกขัดขวางโดยรัฐบาลที่รักชาติหรือขายชาติเราจะพิสูจน์กัน นะครับ
เนี่ย
เรียนชี้แจงไปยังรัฐบาล และพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน และเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่าน กระบวนการทางกฎหมายนั้นเนี่ยในวันพรุ่งนี้ คณะรวมพลังแผ่นดินก็จะไปพูดคุยปรึกษาหารือ กับทางบชน.ในวันพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกา ในการไปพูดคุยนั้นเนี่ยก็จะดูข้อกฎหมายจะร่วมกันออกแบบเพื่อจะให้กระทบ กับการจราจรกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด แต่ก็เรียนไปยังรัฐบาลว่า เรื่องนี้ ดูเหมือนจะคล้ายกับการชุมนุมแต่ไม่ใช่การชุมนุม ฉะนั้นเรื่องนี้จะขึ้นอยู่กับบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรบการชุมนุม ทั้งในพรบการชุมนุมเอง เจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่มีสิทธิพิจารณาว่าจะอนุญาตหรือไม่อนุญาต เจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่อำนวยความสะดวก และบอกตั้งข้อสังเกตว่าตรงไหนจะให้ปฏิบัติอย่างไร ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เรียนไปยังพี่น้องประชาชนทุกคนที่จะออกมาแสดงพลังเพื่อปกป้องอธิปไตย ดำเนินการได้ เพราะ ในเรื่องพรบการชุมนุมนั้นเนี่ย เป็นเรื่องของการเรียกร้อง เป็นการยื่นข้อเรียกร้อง แต่เรื่องนี้ไม่ได้เรียกร้อง ไม่ได้ขออะไรจากรัฐบาล แต่ออกมาแสดงพลังฉะนั้นไม่อยู่ภายใต้พรบการชุมนุมแต่อย่างไรก็ตามพรุ่งนี้ก็จะไปปรึกษาหารือกันนะครับเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายสอดคล้องกับกฎหมายมากที่สุดพี่น้องประชาชนทุกคนที่มาก็สบายใจกันได้นะครับ
คลิปนี้ขออนุญาตพูดถึงรวมไทยสร้างชาติค่ะพรรคที่ยายเลือกเองมากับมือ เลือกทั้งเขต เลือกทั้งแบบบัญชีรายชื่อ ทีนี้สำหรับยายเนี่ย ยายได้ประกาศเลิกสนับสนุนตั้งแต่ตอนที่พรรครวมไทยสร้างชาติไปจับมือกับเพื่อไทย ตั้งแต่สมัยของเศรษฐา ซึ่งก็ผ่านไปตอนนั้นโดนทัวร์ลงค่ะ เพราะว่ายังไม่มีด้อมขนาดนี้ แต่ก็โดนทัวร์ลงแต่ไม่น่าจะเยอะเท่าปัจจุบัน ซึ่งมีด้อมเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนอ่ะก็ว่ากันไป สำหรับยาย ในฐานะที่ติดตามมา ยายเป็นคนที่เลือก ดังนั้นพวกคุณอาจจะเลือกแล้วอวย แต่ยายเลือกแล้วตรวจสอบ ดีชมไม่ดีด่า ตอนทำดียายก็ทำคลิป ชื่นชมเรื่องของผลงานไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรือว่าอุตสาหกรรมใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ แต่มาถึงวันนี้ค่ะ ประเทศชาติตกต่ำไร้ศักดิ์ศรี เพราะรัฐบาลชุดนี้ ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตร ดังนั้นยายขอเป็นคนหนึ่งที่รับไม่ได้ ทุกพรรคการเมืองที่ยังอุ้มยังแบกนายกรัฐมนตรีคนนี้อยู่ สืบเนื่องจากคลิปที่มีการพูดถึงประเทศตัวเองในฐานะของฝั่งตรงข้าม รับไม่ได้ค่ะ แต่ทำไม พรรคร่วมรัฐบาล ยังรับได้ยังร่วมกันยังจับมือไปกันต่อ ยายในฐานะประชาชนกดดันค่ะกดดันพวกนักการเมืองไม่ใช่แต่อาศัยภาคประชาชนที่ออกไปเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกเราต้องกดดันนักการเมืองให้กดดันให้นายกลาออกแต่สิ่งที่คาดหวังไว้ไม่เป็นเช่นนั้นก็ไปกันต่อ ก็ไม่รู้นะคะว่าพายเรือให้โจรนั่งหรือว่าเป็นโจรที่พายเรือเสียเอง 28 มิถุนายนนี้ค่ะ ไปรวมตัวกันนะคะ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาเพื่อร่วมกันขับไล่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร
เราจะปฏิญาณด้วยความกล้าหาญและใจกล้า แผ่นพื้นพัสุธา เราจะรักษา ด้วยชีวัน ขอมอบชีวิตไว้ดูแลด้วยวิญญาณสร้างตำนานให้เล่าขานบนแผ่นดินไทย สุดจะรักในประเทศไทยขอตายเป็นชาติพลี บูชาหัวใจ ถวายชีวิตนี้ไว้ป้องกัน แม้จะหมดลมหายใจ ก็ไม่เสียดายชีวิตฉัน แค่ให้ฉัน ได้ปกป้อง ก็พร้อมตายเพื่อแผ่นดิน
วันนี้ทั้งวันนะปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ จตุพร พรหมพันธ์ฮะก็มองว่าคดีของอุ๊งอิ๊งนี่หนักกว่าเศรษฐาบางคนเปรียบเทียบว่ามันจะเหมือนเศรษฐาคราวนี้อุ๊งอิ๊งหนักนะพิษณุโลกก็แจ้งความคดีแล้วกรุงเทพก็มีการแจ้งความคดีแล้วนะครับแล้วก็ โคราช ก็มีการ แจ้งความเป็นคดีแล้ว นะครับ ก็โดนข้อหาทรยศชาติซึ่งข้อหาที่รุนแรงในขณะที่สว นะฮะก็ยื่น ต่อศาลรัฐธรรมนูญฮะทำการถอดถอน นะครับ จากการเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับฟ้องศาลเรียบร้อยศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็เชื่อว่าก็จะมีการตัดสินใจของศาลรัฐธรรมนูญในวันพุธนี้แล้วก็พุธหน้าดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินใจยังไงถ้าเหมือนเศรษฐา ก็ยังไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็รอคำพิพากษาก่อนนะครับ ถ้า เหมือนเศรษฐาไม่เหมือนเศรษฐาก็คือหยุดปฏิบัติหน้าที่ในทันทีเลย นะครับขณะเดียวกัน นะครับยังมีประเด็นที่น่าสนใจฮะที่เกี่ยวข้องในเวลานี้คือการปรับคำตรี การปรับคำตรีนะครับ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้เราได้เห็นนักการเมืองเราได้เห็นพรรคการเมืองมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติ ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์นะวันนี้ก็เห็นลุงป้อมชัดเจนนะลุงป้อมไม่เอาให้เป็นรัฐมนตรีกลาโหม นะครับให้เป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับ พจมานโทรศัพท์ไปเจรจาก็ไม่เอาด้วยนะครับยืนยันยึดศักดิ์ศรีเพราะพรรคลุงป้อมโดนแบ่งแยกโดยฝั่งของทักษิณโดยมีธรรมนัสและมีนายทุนพลังงานเป็นส่วนสำคัญในการแบ่งแยกใช้ทุนในการแบ่งแยกพรรคของ3ปอ นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นขณะเดียวกัน แกนนำนะของกลุ่มรวมพลัง แผ่นดินเนี่ยนะฮะก็มีการนัดรวมกันไปดูพื้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับที่จะจัดชุมนุมครั้งใหญ่ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับก็จะไปขอตำรวจนะครับขออนุญาตเรียบร้อยก็จะเตรียมพื้นที่ จัดจุดตรวจร่วมนะครับคาดหมายว่าจะมีคนเป็นแสนคนเข้ามาร่วมในการชุมนุม จตุพรเนี่ยมั่นใจมากเลยนะบอกว่าเนี่ยภายใน2สัปดาห์เนี่ย จะเห็นว่าเรื่องของการหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับถ้าภายใน2สัปดาห์มีการหยุดปฏิบัติหน้าที่นั่นหมายความว่าไม่ต่างจากเศรษฐาทวีสินถ้าไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับก็ต้องรอคำพิพากษาของศาลซึ่งใช้เวลานานไหมไม่นานหรอกรับคำร้องไหมรับอยู่นะคดีนี้ นะครับแต่อย่างไรก็ตามยังมีเรื่องของคดีมาตรา144กรณีการแจกเงินนะ ผมเรียนหุ้นส่วนนะคดีเรื่อง144เนี่ย จะมีนักการเมืองมีพรรคการเมือง นะครับมีข้าราชการ มีกรรมาธิการ นะทั้งส้มทั้งแดงทั้งเหลืองเนี่ยต่างๆเนี่ยนะฮะที่น้ำเงินเนี่ย ที่กระทำความผิดมากกว่า 1,000 กับ56 คนนะ 1,056 คนนะไม่ใช่มากกว่าเป๊ะเลย 1,056 คน และผมเคยเรียนตลอดอะปัญหาของประเทศเนี่ยมันเกิดจากนักการเมืองที่ไม่ถึง 1,000 คนตอนนี้ก็เกินมาเป็น56 คนก็มีข้าราชการรวมอยู่ด้วย นะครับต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่ง ต้องรับผิดชอบทั้งทางอาญา คดีนี้นะครับเชื่อว่าปปช.เนี่ย เมื่อทำการไต่สวนแล้วเสร็จ ก็จะทยอยทำการชี้มูลความผิดในทันที นะครับในกรณีดังกล่าวเนี่ยนะสิ่งที่เราเห็นก็คือรัฐบาลไปไม่รอดแล้ว ส่วน วันนี้เราเห็นพรรคของพีรพันธ์บอกมติของพรรคออกไปแล้วนะครับแต่จู่ๆพีรพันธ์ก็เอากลับมานะได้พอได้โควต้าร่วม ได้ผลประโยชน์อ๋ออย่าไปกับทักษิณต่อไปดีแล้วฮะ ผมว่าดีละ ประชาชนได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้น การที่ประชาชนได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นเนี่ยนะครับแน่นอนฮะพอเกิดการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือว่า มันมีความชอบธรรมสู่การเปลี่ยนแปลง นะครับ สิ่งตอนนี้คนในพรรคประชาธิปัตย์ก็ทยอยลาออกทยอยลาออกไม่พอใจสิ่งที่ หัวหน้าพรรคเสี่ยต่อทำอยู่เสี่ยต่อก็เคยพูดบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วในชีวิตก็คงครั้งสุดท้ายแน่นอนนะคราวนี้นะฮะแล้วก็คราวนี้ก็คงรอดกันยากล่ะนะครับแต่ที่แน่เราได้เห็นพฤติกรรมการกระทำของนักการเมืองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะครับ อุ๊งอิ๊งเองบอกว่าตอนนี้ต้องการที่จะนะฮะปรับคำตรีแต่เป้าหมายจริงๆเนี่ยนะบอกว่าเนี่ยไปอนุทิน ออกไปแล้วเนี่ยเป้าหมายจริงๆก็เรื่องของพรบการพนัน2478ไปแก้บทเฉพาะกาลก็คือไม่จำเป็นต้องไปออกพรบ Entertainment Complex ไปแก้พรบการพนันก็จบละนี่คือสาเหตุหลักๆที่เขากำลังทำในยกสุดท้ายเพราะตอนนี้บอกจะไปรองบประมาณผ่านก่อนจะไปผ่านได้ไงก็ฝั่งน้ำเงินมันอยู่ตรงข้าม นะครับสวเป็นคนยื่นสวเป็นคนยื่นถอดอุ๊งอิ๊ง มันจะไปถึงผ่านงบประมาณได้ไงยังไงงบประมาณก็ไม่ผ่านรัฐบาลก็เจ๊งยังไงก็ต้องยุบสภา นะครับนั่นคือข้อที่1นะ2หยุดปฏิบัติหน้าที่มีโอกาสสูงมากเลยสูงปี๊ดแล้วไม่ใช่สูงธรรมดาเพราะอะไรฮะสวฟ้องเอง นะสวฟ้องเองเนี่ยเป็นเรื่องสภาสูง หน้าที่ของศาลเนี่ยจะต้องรับพิจารณาในทันทีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับนั่นหมายความว่าสิ่งที่จตุพรคาดหวัง นะเรื่องของการหยุดปฏิบัติหน้าที่มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองทางคือหยุดเลยหรือเหมือนเศรษฐารอตัดสินก่อน นะแต่ที่แน่รัฐบาลนี้อายุสั้นอย่างแน่นอนนี่ที่ผมเรียนมาตั้งแต่ต้นตราบจนถึงปัจจุบันนะครับแต่สิ่งที่ประชาชนได้รับก็คือ เราได้เห็นชัดเจนพฤติกรรมและการกระทำของนักการเมือง การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ